พวกคอนด้อมส้มจัดทัวร์ไปลงคนที่มีความเห็นต่างหลายๆคนไอ้สนธิพูดแต่เรื่องอเมริกาแทรกแซงไม่เห็นพูดถึงเรื่องทุนจีนสีเทาบ้างผมเป็นสื่อมวลชนและคนแรกๆที่เปิดเผยส่วนพวกสื่อทั้งหลายที่เชียร์ก้าวไกลอยู่ทุกวันนี้แค่ชื่อนักการเมืองข้าราชการตำรวจทหารพวกมันยังไม่กล้าเอ่ยชื่อเลยเพราะสื่อพวกนี้จริงๆมันใจไม่ถึงหรอกคุณภูมิใจนะกับการจบเศรษฐศาสตร์ของคุณสิริกัญญาใช่ไหมวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นเส้นแบ่งบางๆระหว่างเศรษฐศาสตร์กับโหราศาสตร์เด็กๆไม่ได้ขอให้เกิดมานะพ่อแม่เป็นคนทำให้เขาเกิดผมไม่เข้าใจว่าดร.เข็มทองเอาความคิดนี้มาจากไหนคุณเรียนเก่งแต่คุณไม่ใช่จะรู้ไปหมดทุกอย่างคุณไม่ได้รู้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวกรุณาแหกตาดูหน่อยครับโง่แล้วเสือกฉลาดอวดคอมเมนต์คุณเนี่ยสมองหมาปัญญาควายอวดดีชิบหายเลยคุณ อานนท์นำพานอกจากจะเป็นแกนนำม็อบ3นิ้วแล้วยังเป็นทนายความด้านสิทธิมนุษยชนอีกด้วยที่ผ่านมาศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนี้มีพฤติกรรมแสดงออกอย่างชัดในการให้ความช่วยเหลือกับบุคคลซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 112 อีกทั้งยังมีการระดมทุนเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้กระทำผิดด้วยการเชิญชวนต่อสาธารณะเพื่อบริจาคเงินผ่านทางบัญชีธนาคารเป็นการรับโอนเงินจากต่างประเทศอยู่หลายรายการมีเงินจากองค์กรต่างชาตินี่ปาเข้าไปเกือบ50ล้านบาทละท่านผู้ชมเห็นว่าเราควรจะทำยังไงกับพวกทูตสถานทูต NGO บรรดาฝรั่งที่ทำตัวหน้าไหว้หลังหลอกอย่างนี้ดีครับผมไม่รู้ว่าประเทศไทยมันกำลังก้าวเข้าสู่ยุคกะลียุคหรือยังล้วนแล้วแต่เป็นเอเย่นของตะวันตกทั้งสิ้นเพราะตะวันตกต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศบริวารของประเทศทางตะวันตกเพื่อปิดล้อมจีน ขบวนนักศึกษาแห่งชาติกลุ่มบุคคลเหล่านี้มีความประสงค์ในการแบ่งแยกดินแดนคุณเปิดกะโหลกคุณแล้วไปเปิดดูว่ามาตราหนึ่งราชอาณาจักรไทยเป็นประเทศราชที่ไม่สามารถจะแบ่งแยกได้คุณผิดกฎหมายนะคุณเนี่ยมีความคิดที่ริยำตำบอนมากกับชาติบ้านเมืองอ้างประวัติศาสตร์มั่วๆว่าปาตานีถูกสยามยึดครองมาตั้งแต่ครั้งอดีตปาตานีเป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เมื่อไม่กี่สิบปีมานี้เองมีความพยายามจะเชื่อมโยงความขัดแย้งเหล่านี้มาเกี่ยวพันกับสถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นการบิดเบือนอย่างบัดซบและเลวร้ายที่สุดทำไมถึงเป็นคนสันดานแบบนี้คุณไม่รู้จักบุญคุณของแผ่นดินไทยไม่ว่าจะเป็นพูโล BRN กลุ่มขบวนเหล่านี้จำใส่กะโหลกคนนั้นไม่เคยต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์เบื้องหลังคือการบ่มเพาะหนุนหลังมานานต่อนานหลายปีของพรรคก้าวไกลคุณทำให้ชาวมุสลิมที่นับถือเคร่งศาสนาเนี่ยเขาเสียหายหมดเลยนะ ใครชักใยกระบวนการแบ่งแยกประเทศไทยพรรคประชาชาติให้สัตย์ปฏิญาณว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวแต่ผมรู้สึกลึกๆแล้วคุณวันนอร์ต้องการมีอำนาจในศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณคีรีสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่า คุณต้องบอกมาชัดๆนะแต่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากกว่านั้นคือเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ผมเตือนคุณด้วยความหวังดีชื่อคุณเนี่ยปรากฏอยู่ในแบล็คลิสต์ของฝ่ายความมั่นคงเรียบร้อยแล้วนะคุณคีรีคุณธนาธรรวมไปถึงช่อพนิกาคนพวกนี้จะมีการพูดเรื่องการทำประชามติและเอกราชรัฐปาตานีหลายครั้งคนที่ชอบพรรคก้าวไกลจริงๆมีจำนวนหนึ่งแต่คนที่เลือกก้าวไกลเพราะว่าแค่เบื่อลุงตู่เพราะเขากำลังจะเอาเสียงสวรรค์ที่ประชาชนให้มาในการแบ่งแยกดินแดนผมกล้าฟันธงได้เลยว่าพวกนี้คือพวกต้องการให้ประเทศไทยมันล่มสลายแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยงมันรับงานสหรัฐอเมริกามาเพื่อประเทศไทยมันยุ่งวุ่นวายถ้าไม่งั้นแล้วมันจะเทิดทูนสหรัฐอเมริกาเป็นบิดาบังเกิดเกล้ามาได้ยังไงพ่อแม่พี่น้องเลือกพรรคไหนไม่สำคัญแต่เราต้องอยู่พรรครักชาติไทยช่วยกันคนละไม้คนละมือให้สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นอยู่ยั่งยืนมั่นคงให้แข็งแรง